ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับเข้าห้องน้ำเข้าท่าให้เรียบร้อยแล้วก็มาพักตาม ร่มไม้ชายคาหรือว่าเข้ามาในศาลาก็ได้นะครับและดื่มน้ำดื่มท่าทางคณะกรรมการได้จัดไว้นะครับก็ หลังจากนั้นก็คงจะทำ ถวายพระไตรปิฎกตามที่ท่านได้ เจาะจงมาในวันนี้นะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับ ให้จัดน้ำนะน้องๆทั้งหลายก็ ทำน้ำเพื่อบริการนัก แสวงบุญนะครับ
อ้าวใกล้แล้วใกล้ท่วมแล้ว
ที่มาในวันนี้นะครับก็
เริ่มเห็นควันละเริ่มเห็นควันละตอนแรกไม่เห็นแต่โลก
เชิญดื่มน้ำดื่มท่าสบายนะครับ ยินดีทุกต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
จะเอ๋
รอบนี้รู้สึกจะเป็นรอบที่สองนะครับว่าเมื่อวันที่ 16ก็มาครั้งหนึ่ง
จะเอ๋ จะเอ๋
ในวันที่9วันนี้ครั้งหนึ่ง บางท่านก็เคยมาบางท่านก็ ยังไม่มานะครับก็ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ อากาศวันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าร้อนมานานแล้วฝนไม่เคยตกเลย ถ้ากรุงเทพตกบ่อยๆก็น่าจะเอามาด้วยวันนี้ ข้าวของจะได้ดีขึ้นไม่ว่า ไม่ตกเลยนะครับตกต้น น้ำตก นะครับตกพอให้มัน เปียกพอรำคาญบางครั้งจะแรงกว่า กรุงเทพก็ตกแทบทุกวัน วันนี้ นำมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับฝนไม่ตกเลยไม่ค่อยตกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าพักตามร่มไม้นะครับจะเย็นนะครับ ในเต็นท์ก็มันจะอบอ้าวนะครับก็